เปิดผู้ทำแต้มสูงสุดทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย เกมพ่ายสาวโปแลนด์ประเดิม VNL 2025 การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นกันสีพินทุทันทคาต VNL 2025 สนามแรกณกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน เป็นการประเดิมสนามนัดแรกของทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทย พบกับทีมวอลเลย์บอลสาวทีมชาติโปแลนด์ปรากฏว่าทั้งสองทีมสู้กันได้อย่างสูสีก่อนจะเป็นสาวโปแลนด์สามารถตบได้เฉียบขาดกว่าเอาชนะลูกยางสาวไทยไป 3-0 เซตด้วยคะแนน 25-25 26-24 25-22 โดยเกมนี้บีมพิมพิชยากกรำกลายเป็นผู้ที่ทำคะแนนสูงสุด ซึ่งทำไปถึง 22 แต้มตามมาด้วยเชอร์เนียนส์ทีมชาติโปแลนด์ทำไป 17 คะแนนต่อด้วยซุปตาสาวโปแลนด์อย่างซีเซียเกมนี้ทำไปได้ 15 คะแนนอันดับที่ 4 ตกเป็นของวริศราศรีทะเลิศทำไป 8 คะแนน